ครับผมก็สวัสดีครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านนะครับ นี่ครับวันนี้พามาชมเป็นรถเบนซ์นะครับ ตัวนี้เป็นเบนซ์ เป็นตัว E-Class นะครับ E-Class นี่ E-Class เป็น W212 นะครับ 212 เป็นตัว E-Class นี่ E 300นะครับ BlueTEC Hybrid นะครับคันนี้ Hybrid ด้วยนะ นี่ BlueTEC Hybrid กับอาการนะครับเดี๋ยวมาดูอาการ เนี่ย สตาร์ทเครื่องปุ๊บ สตาร์ทเครื่อง แล้วก็ เนี่ยเหยียบเบรกเนี่ย ไฟโชว์ขึ้นมาเลยนะครับพอเหยียบเบรกปุ๊บไฟโชว์เลยเนี่ย โชว์เครื่องหมายเนี่ยตกใจ เลื่อนถลายนะครับเนี่ย โชว์พวกเนี้ยขึ้นมาเต็มไปหมดเนี่ย ในเรือนไมล์นะครับโชว์ขึ้นมาเนี่ย run flat เนี่ย เห็นไหม กี่ตัวเนี่ยโชว์ขึ้นมาเนี่ยไฟโชว์นะครับไฟโชว์ตัว เลื่อนถลายแล้วก็ run flat นะครับ ขึ้นมาตรงเรือนไมล์นะครับ แล้วเบรกเนี่ย เบรกก็จมนะครับเนี่ยเหยียบเข้าไปจมนะครับเนี่ย เหยียบเบรกนี่เบรกจมนะเบรกจะ ไม่ค่อยอยู่ด้วยเนี่ย ลึกมากครับเบรกเนี่ยอาการ เนี่ย เบรกรู้สึกเหมือน มันผุบลงไปเลยครับเนี่ยมันผุบลงไปลึกเลยแป้นเบรกเนี่ยเวลาเหยียบ ครับ มันผุบปุ๊บลงไปเลยครับน่ากลัวครับเนี่ยระบบเบรกเนี่ยลึกมากครับ เบรกลึกเบรกจมนะครับแล้วก็ไฟโชว์นะครับ อาการนี้ครับ ก็ เรา <coughs> เอาเครื่องสแกนมาจับดูก็ โอ้โหเจอเลยครับ เนี่ยระบบ ESP นะครับ นี่ Braking System นะครับก็คือเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับเขาบอกว่า เช็คเบรกครับให้เช็คระบบเบรกนะครับมีการรั่วนะครับ leak นะครับ คือมีการรั่วของระบบเบรกนะครับนี่ เป็น เขาบอกว่าเบรกมันรั่วนะครับเนี่ยระบบเบรกนะครับ น่าจะเกี่ยวกับระบบลมนะลมเบรกครับ ลมเบรกน่าจะมีรั่วนะครับมันแฟบนะครับเนี่ย ซึ่งอาการเนี้ยในเครื่องตัวนี้ผมก็เคยเจอนะครับ เหมือนเคยลงคลิปไปนานแล้วครับ น่าจะเป็นปีแล้วนะครับที่ผมลงไป นะครับกับอาการเนี้ยมีเบรกโชว์พวกนี้ ก็เดี๋ยว ไปดูข้างหน้าเครื่องกันว่ามันมีอะไรนะครับ ซึ่งอาการตัวนี้ที่ผมเคยเจอก็คือ ครับ นี่ครับตอนนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่อง651นะครับ นี่ ซึ่ง ระบบเบรกนอกจากมีน้ำมันแล้วนะครับก็จะมีลมเข้าไปเนี่ย ระบบลมเนี่ยท่อลมเนี่ย ซึ่งเขาเช็คเมื่อกี้ ไอ เครื่องสแกนนะครับเครื่องสแกนเขาบอกว่ามีระบบเนี่ยตัวน่าจะเกี่ยวกับลมนะที่รั่วนะครับที่มันบอกว่าเล็กครับมีการรั่วออกนะครับ ก็คือ ซึ่งตัวลมเนี่ย จะมีปั๊มลมตัวหนึ่งที่ชอบเสียนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับจะเป็นปั๊มลมปั๊ม vacuum เบรกครับที่อยู่ จะอยู่กับเครื่องยนต์เลยครับอยู่ข้างล่างนะครับจะเป็นตัว ปั๊มพลาสติก มันเป็นพลาสติกครับ จะเป็นปั๊มตัวที่อยู่ กับ เครื่องครับอยู่ข้างล่างครับต้องขึ้นหอยดูครับ ตัวนี้ซึ่งก็เคยเปลี่ยนไปอยู่นะครับ ซึ่งผมเคยลงคลิปไปอยู่เมื่อ น่าจะปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้จะมีปั๊มตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยจะมีท่อลมขึ้นมาจะลงไปข้างล่างนะครับตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปขึ้นหอยดูครับ ว่าปั๊มเบรก เสียจริงไหมนะครับเราไปดูครับ ต้องแกะออกมาดูนะตัวนี้ถึงจะรู้นะครับเนี่ยมันจะมีเข้ามาตัวนี้หนึ่ง ท่อลมเนี่ยมานี่แล้วก็ไปเข้าหาหม้อลมเบรกนะครับ เครื่อง651จะมีอยู่ครับปั๊มตัวนี้ ก็ชื่อว่าปั๊ม vacuum เบรกนะครับตัวนี้ เพราะมันชอบแตกครับพลาสติกชอบแตกชอบกรอบนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับอู่นะครับเข้าไปในอู่ไป ขึ้นหอยแล้วถอดดูปั๊มกันนะครับ โอเคครับเพื่อความชัวร์นะครับ ไปครับเข้าอู่ครับ อันตรายนะครับตัวนี้ ต้องค่อยๆไปนะ ครับเพราะว่าเบรกจมนะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะเบรก อันตรายเหมือนกันนะครับสำหรับเคสนี้นะ ก็ลูกค้ามา แต่เช้าเลยครับวันนี้ <laughs> นัดลูกค้าไว้นะครับก็เข้ามาเช็คนะครับ เขาก็ไปดูในเพจมาครับ เขาบอกเหมือนอาการที่เขา เหมือนที่ผมลงไปครับ ผมก็ลืมเหมือนกันครับผมลงไปนานแล้วลูกค้าบอกอาการเหมือนกันเลยเขาก็เลยเข้ามาเช็ค ก็เดี๋ยวดูให้ครับ ก็เดี๋ยวขึ้นห้อยดูกันครับว่า ไอตัวปั๊มเบรกมันจะแตกเหมือนที่ในคลิป ที่ผมเคยลงไปไหมครับ อาการนี้ก็ เดี๋ยวต้องลุ้นครับเดี๋ยวไปแกะดูครับ ขึ้นห้อยครับโอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้รถขึ้นห้อยแล้วครับ มาลุยกันครับว่า ปั๊มเบรก จะ ปั๊ม vacuum เบรกจะ แตกเหมือนคันนั้นไหมครับแตกเหมือนในคลิปไหมครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เพราะว่าลูกค้าดูคลิปนั้นมา <laughs> เขาบอกอาการรถเขาเหมือนกันเดะเลยครับก็เดี๋ยวเราดูครับแกะปั๊ม vacuum เบรกดูครับ เพราะอาการใกล้เคียงกันเลยครับ ไฟลื่นไถลโชว์นะครับ นี่ครับ ตัวปั๊ม vacuum เบรก เนี่ยครับจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยท่อลมที่มาจากข้างบนคือท่อเส้นนี้ครับ เนี่ยท่อลมท่อนี้เนี่ย ที่ขึ้นไปข้างบนที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับเนี่ยมันลงมาเข้าข้างเครื่องตัวนี้ นี่คือตัวปั๊ม vacuum เบรกนะครับ ตัวสร้าง นะครับ จะปั่นมันจะมาอยู่กับเสื้อสูบอยู่เนี่ยเสื้อเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ย เดี๋ยวแกะออกมาดูครับเนี่ยปั๊มตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวท่อลมขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวเราแกะตัวนี้ออกมาดูครับนี่คือปั๊ม vacuum เบรกนะครับ โอเคเนี่ยจะอยู่ใต้ท้องนี้ แกะเย็บออกมานะอันนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวเราแกะกันเลยครับเนี่ยตัวนี้ โอเคลุยกันเลย นี่ครับทุกคนตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะนี่ปั๊ม vacuum เบรกนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอ้โหถอดยากพอสมควรครับ อยู่ลึกครับเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยปั๊มตัวปั๊มเนี่ย นี่เราแกะออกมาดู นี่ครับ ปั๊ม vacuum เบรกหลุดออกมาแล้วครับ นี่ตัวปั่นลมนะมันเป็นลมท่อลมเข้าเนี่ยเข้าหม้อลมเบรกนะ ต่อจากตัวนี้ไปขึ้นไปข้างบนเครื่องนะ ที่ผมชี้ให้ดูนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับว่า มันจะแตกไหมเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ร้อนๆอยู่อุ่นๆอยู่เลยเนี่ย ครับ แกะให้ดูครับ มาครับเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกัน ร้อนๆเลยครับแกะออกมาจากเครื่องเมื่อกี้ <laughs> ลูกค้าขับมาก็ลุยแกะเลยครับ วิ่ง test ดูครับเบรกไม่ค่อยจะอยู่นะมันลึกครับเบรกมันจะจมลงไปเลยครับ แล้วแต่บางคันก็ แข็งนะเบรกแข็ง บางคันก็ มาดูกันมันเกิด สาเหตุอะไรขึ้น แล้วเนี่ย ใบพัดมันแตกอ่ะเนี่ยเห็นไหมปกติมันเป็นพลาสติกนะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหมหักหมดเลย กรอบหมดแล้วแหละ เดี๋ยวก็คงหักออกไปเนี่ย เนี่ยบินหมดเลยนะครับเนี่ย ที่มันโชว์เพราะเห็นเนี่ย แตกครับรอยแตก นี่เห็นไหม นี่แตกหมดเลยเนี่ย แล้วเศษหายไปไหนหมดไม่รู้เนี่ยเศษที่มันแตก น่าจะละเอียดไปอุด วาล์วข้างในแล้วมั้ง ครับ แตกยับเลยครับ นี่ บินแตก สองข้างเลยนะ ก็คงต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับตัวปั๊มแล้วก็เบรกนะครับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปแจ้งลูกค้าครับ เดี๋ยว เขาเอายังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ ลูกค้าอนุมัติมาแล้วครับ สั่งของมาเรียบร้อยนะครับ เป็นของใหม่แท้นะครับ เบิกศูนย์มาเนี่ย ตัวปั๊มตัวนี้ที่มันแตกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยบินแตกไปเนี่ย ทำให้มัน ที่มันฟ้องว่ารั่วครับเนี่ยคือมันปั่นมันน่าจะไม่พอครับ ปั่น ดูดไม่พอนะครับทำให้ไฟมันโชว์ขึ้นมาครับทำให้เบรกมันจมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูของใหม่นะครับ นี่ของใหม่เราแกะกล่องเลยนะเนี่ย เบิกศูนย์มาเลยครับศูนย์ใหญ่นะนี่เป็นปั๊ม vacuum เบรกนะตัวนี้นะ ไฟโชว์ลื่นไถลไม่ใช่ว่าเซ็นเซอร์ล้อเสมอไปนะครับ นะไม่ใช่เป็นที่เซ็นเซอร์ล้อเสมอไปครับนี่มันมีองค์ประกอบอีกเยอะแยะเลยครับไอตัวลื่นไถลเนี่ย แต่เกี่ยวกับระบบเบรกนะนี่ ตัวใหม่ของเรานะครับ ก็เดี๋ยว เราไปใส่ของใหม่กันเลยนะครับแล้วมาลุ้นกันครับว่าจะจบไหมนะครับคันนี้เคสนี้นะครับ โอเคไปครับลุยกัน นี่ครับใส่เข้าไปครับปั๊มใหม่นะ <laughs> แตกชัดเจนครับ แล้วมาลุ้นอีกว่าหายเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ได้ว่าฟันธงว่าจะหายนะ แต่มันเห็นแตกงี้ก็ต้องเปลี่ยนก่อนครับเบื้องต้นนะ ที่เจอมันก็หายกันนะที่เคยเปลี่ยนไป นะครับเดี๋ยวใส่ปั๊มก่อน เรียบร้อยครับใส่เข้าไปแล้วนี่ ปั๊มลม vacuum เบรกนะครับของใหม่แท้นะครับเบิกศูนย์นะครับใส่แล้วแล้วก็ประกอบอุปกรณ์ต่างๆที่รื้อออกมาโอ้โหรื้อเยอะเลย โอเคเดี๋ยวผมลุยประกอบต่อครับ ใกล้จะได้ลุ้นแล้วว่า ไฟ โชว์หายไหมครับแล้วเบรกจมไหมครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่ครับ ตอนแรกที่เปลี่ยนปั๊ม vacuum เบรกนะครับที่อยู่ข้างล่างนะที่ผมเปลี่ยนไป ก็ ผลสรุปว่าไม่จบนะ ก็มี step ที่2นะ <laughs> ก็มันแตกจริงครับปั๊มตัวนี้ก็แตกจริงเราก็เปลี่ยนให้เห็นนะครับมันก็แตกนะครับ ก็ step ที่2ก็คือตัวนี้ครับเราตรวจเช็คแล้วนะครับคือตัว control ESP นะครับ control ของปั๊มเบรกนะครับคือตัว control ตัวนี้นี่ เราเบิกศูนย์มานะครับเป็นของใหม่แท้นะ เมื่อกี้พี่เขาเพิ่งมาส่งเลยครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่เลย ครับไฟโชว์ไม่หายนะ นี่ครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าจบแน่ๆนะครับเพราะเห็นปั๊มมันแตกนะ แต่ที่ไหนได้ครับไม่จบครับ นี่ครับไม่ใช่ว่าจะจบง่ายๆเสมอไปนะครับ <laughs> บางคันก็เล่นเอาปวดหัวเหมือนกันนะครับอย่างเช่นคันนี้นะ นี่ก็เดี๋ยวของใหม่แท้เลยนะเนี่ยเบิกมาเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่ครับ นี่ครับหน้าตาของมัน ครับตัว control ESP ครับนี่มันแยกได้นะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งตัวปั๊มนะ นี่คือตัวกล่อง control มันนะครับ ของระบบเบรกมา โชว์อยู่นะครับ ที่มันโชว์ leak นะครับ leak นะฮะมีการรั่วนะครับนี่ เปลี่ยนปั๊มเบรกตัวเดียวไม่จบนะ ปั๊มลมเบรกครับไม่จบนะฮะตัวนู้นนะ ต้องเปลี่ยน control ปั๊มตัวนี้อีก ลูกค้าก็เลือกเป็นของใหม่แท้นะมือหนึ่งเลยนะนี่เบิกศูนย์มาครับ ศูนย์ใหญ่มาส่งเมื่อกี้เดี๋ยวลุยใส่ ครับมาลุ้นกันครับว่าจะจบไหมครับ ถ้าไม่จบนี่ผมซวยแน่ครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวใส่กันเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเริ่มแกะกันเลยนะครับเพื่อเปลี่ยน ตัวใหม่ใส่นะครับ น็อตก็จะไม่มีเยอะมี4ตัว นะครับน็อตตัวนี้ แกะง่ายๆครับ ถอดปลั๊กมี1ปลั๊กนะครับ ปั๊มเบรกนะตัวนี้ปั๊ม ESP นะ อันตรายครับระบบเบรกลูกค้าบอกผมว่า ขับไป เบรกมันจมครับเบรกไม่อยู่ด้วยนะอาการนะที่เขาเจอนะ มีไฟโชว์นะเขาบอกเขาลงสะพานเกือบชนนะ <laughs> ดีเขายังประคองรถได้นะลูกค้าเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง <laughs> สำหรับคันนี้นะ โหอันตรายครับระบบเบรกครับ ก็ถ้า แก้ได้ก็ควรรีบแก้ครับไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นานๆนะสำหรับระบบเบรก นะครับ อันตรายถึงชีวิตนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยถอดกันนี่ โอเคถอดน็อตแล้วตอนนี้ แกะออกมาง่ายๆครับไม่ยากมาก นะครับ นี่ มาแล้ว ครับ นี่ของเก่าลูกค้า เดี๋ยวใส่ของใหม่นะครับ นี่ของใหม่ ใส่เข้าไปเดี๋ยวก็ ไป <coughs> coding ตัวใหม่เข้าเพื่อให้รู้จักกับตัวถังรถนะครับ แก้วินใส่วินนะครับ เรียกตัวถังนะครับ เรียบร้อยครับง่ายๆครับใส่เข้าไปยึดน็อตเรียบร้อยนะครับเสียบปลั๊ก ก็เดี๋ยวไป coding ข้างหน้าครับ <coughs> อันนี้ของเก่าเดี๋ยวคืนลูกค้าครับ เรียบร้อยครับทุกคนไปโปรแกรมที่ศูนย์มานะเนี่ยเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ เนี่ยเปลี่ยนปั๊มใหม่ให้ศูนย์โปรแกรมให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาจับโค้ดดูว่าหายไหมครับ จับโค้ด ว่าของตัวนั้นมันหายไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูไฟโชว์กันนะครับ นี่ครับตัว ครับ ESP นะตอนแรกที่มันโชว์อยู่นะครับเนี่ยตัวนี้ ตอนนี้ no fault นะ เนี่ย นะครับ เนี่ย ข้อ ESP นะที่มันโชว์ว่ามันรั่วอยู่ตอนนี้ถูกต้องแล้ว no fault ครับไม่มีอะไรโชว์นะตอนนี้เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องดูครับว่าไฟโชว์ไหม นะครับ โปรแกรมเรียบร้อย อันนี้จับโค้ดดูก่อนส่งลูกค้านะ สตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับ สตาร์ทครับ เอ้ครับไฟโชว์หายไปแล้วนะครับที่มีลื่นไถลมี นะครับโชว์เต็มนะครับตอนแรก นะครับ ไฟลมยางพวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวดู ครับตอนนี้ไม่มีอะไรโชว์นะ นี่ครับศูนย์ message นะ นี่ ศูนย์ message นะครับ อย่างนี้ก็ไม่น่ามีอะไรครับก็น่าจะส่งรถลูกค้าได้นะครับไม่มีอะไรมากครับ ก็โดน ปั๊ม vacuum เบรกกับ กล่อง control ESP ไป1ตัวนะครับก็2ตัวนะครับคราวนี้เจอ2 step นะ <laughs> นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็เตรียมรถส่งกันนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ ปั๊มเบรกนะครับกล่อง control กับปั๊ม vacuum เบรกก็คืนท้ายรถลูกค้านะครับหลังจากเปลี่ยนเสร็จ นะครับ คืนของทุกชิ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาวิ่ง test สักหน่อยครับ แต่ก็ขับกลับมาจากศูนย์ก็ test ไปรอบนึงครับ test อีกสักหน่อยครับ ก่อนส่งลูกค้านะ ว่ามีเบรกเบิกดีไหมนะครับเบรกอยู่ไหมนะครับ นี่ครับ ลูกค้าบอกตอนแรกเบรกมันจมลงไปเลยนะ ไอตัวเบรกจมน่าจะเป็นตัวที่ปั๊มมันแตกนะครับส่วนไอไฟโชว์น่าจะเป็นตัวเนี่ยไอตัว control นะ ไฟที่มันโชว์นะ ลองเบรกดูครับ โอเคนะเนิบดีครับเนี่ย นี่ โอเคครับ ไม่น่ามีอะไรครับ เพราะชัดเจนครับปั๊มมันแตกนะครับที่เบรกจมๆนะ ตัวปั่นลมมันปั่นไม่ได้ มันบิ่นไปครับทำให้ มันดูดไม่ได้ ปั๊ม ไม่น่ามีอะไรครับเดี๋ยวก็วนรถส่งลูกค้าครับ พังไวมากเลยนะคันนี้วิ่งยังไม่ถึงแสนโลเลย โอเคครับไม่น่ามีอะไรครับก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันครับ ครับผมก็โอเคครับทุกคนก็จบไปนะครับสำหรับBENZ W212 นะครับ กับอาการ ไฟลื่นไถลไฟ ABS นะครับโชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็ เบรกไม่อยู่ด้วยครับลูกค้าบอกเบรก ตอนลงสะพานนะครับเกือบชนนะครับลูกค้าเขาบอกนะครับ <laughs> รถมันเบรกไม่อยู่ครับเบรกมันจมหายไปเลยครับ แล้วทำให้เบรกไม่อยู่เกือบชนนะครับเขาบอกนะครับเขาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับก็ จบไปที่ปั๊มนะครับ กล่อง control ปั๊มนะครับ control ปั๊มเบรกนะครับหรือ เป็นกล่อง control ปั๊ม ESP นะครับ ก็คือเป็นตัวควบคุม นะครับ ปั๊มเบรกนะครับก็คือเป็นหัวใจเลยครับตัวนี้ก็ เจอเสียกัน บ่อยเหมือนกันนะครับ ก็คันนี้ก็ตอนแรกก็อาการเบรกจมเราก็เปลี่ยนตัวปั๊มลมครับเป็นปั๊ม vacuum ลมนะครับ ผมก็คิดว่าจบนะครับผมเคยเจอตัวคันหนึ่งก็อาการแบบนี้นะครับแต่อันนั้นจะเป็นเบรกแข็งนะครับแล้วมีไฟโชว์ครับ ปั๊มมันแตกนะครับปั๊มลมเราเปลี่ยนก็ผมคิดว่าจบแล้วตอนแรก นะครับแต่ก็ไม่จบนะครับแต่ไฟโชว์ไม่หายนะครับแต่เบรกจมหายนะเปลี่ยนตอนแรกนะ แต่ว่าไฟโชว์ไม่หายก็ไปที่ step ที่2ก็คือตัวปั๊ม ESP นะครับ control ปั๊มนะครับ ก็เปลี่ยนรอบ2ต้องโปรแกรมนะครับต้องลงโปรแกรมที่ศูนย์แล้วก็ จบนะครับก็ส่งรถลูกค้าได้นะครับ ก็สรุปคันนี้ก็เปลี่ยนไป2ตัวนะ ตัวปั๊มลมนะครับแล้วก็ control ESP นะครับ ก็รวม2ตัวก็ราคาก็ เราเบิกเป็นของใหม่แท้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ไอตัวปั๊มลมตอน vacuum ปั๊ม vacuum ครับตอนที่เราเปลี่ยนตอนแรกก็อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนไอตัว control ปั๊มนี่แพงมากเลยนะครับ ถ้าเบิกทั้งตัวมัน ลูกค้าน่าจะเช็คมาที่ศูนย์ประมาณแสนกว่านะ เกือบ 150,000 160,000หรือยังไงนะครับเขาเช็คมาเขาบอกนะครับแต่นี่ ทางเราเบิกแยกนะครับเบิกแค่ control มาก็ ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับของใหม่แท้นะครับ 70,000 กว่าบาทนะครับแค่ control นะ ก็รวมกันก็ราคาจริงก็ประมาณ 90,000 เลยครับแต่ลดราคาให้ลูกค้าก็อยู่ประมาณ 80,000 กว่า 80,000 นิดๆนะครับ รวม2ตัวนะครับ นี้ทำราคารถพิเศษให้ลูกค้าไปนะครับ ก็จบไปที่ 80,000 กว่าบาทนะครับคันนี้เปลี่ยนไป2ตัวนะครับรวมค่าโปรแกรมนะครับ ก็ส่งรถลูกค้าได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ BunRaiYon ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยนะครับให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ